สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องฝนพารวยนะครับ ดา พารวยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาพบนะครับพระธุดงค์นะครับ เพิ่นกำลังเดินธุดงค์อยู่นะครับ แอดมินก็เลยรีบนะครับขับรถไปซื้อน้ำนะครับเนาะเพื่อที่สิได้มาถวายให้กับพระธุดงค์เพิ่นนะครับ ที่เพิ่นกำลังออกเดินธุดงค์อยู่นะครับก็รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปโค้งรถนะครับกลับขึ้นมาเพื่อที่จะได้มาถวายน้ำให้เพิ่นนะครับเนาะนะครับก็มาพบพระธุดงค์เพิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลงไปเอาน้ำถวายเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็มาเป็นทีมนะครับเนาะมาเป็นทีมนะครับนี่ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ จะออกธุดงค์ไป
ไปไหว้พระธาตุพนมจะไปไหว้หลวงพ่อพระไสย
ครับ
ที่หนองคาย
อันนี้คือต้องได้ถวายจังซี่แล้วก็ใส่รถไปเล่นนะครับ
อาจารย์มีรถมานะเวลา
ครับผม
ธนาสีริสนิจาวุธาปจายโนจัตตา
สาธุสาธุสาธุ
นครราชสีมา
อ๋อ
มาไปพูดไปพระธาตุพนมแล้วก็ลองมานี่จะไปไหว้หลวงพ่อพระไสยหนองคายใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อพระไสยที่หนองคายนะ
อ๋อก็เลยจะมาบ้านตรงก่อน
ต้องผ่านอย่างนี้จ้ะ
อ๋อครับ
เนี่ยรถ
เดี๋ยวลูกศิษย์มาเอาโยม
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวไปร้านหานะก็ได้
ใส่ทะเบียนรถ
นี่นะครับก็เป็น ทีมแสวงบุญนะครับเนาะ
โคราช
อ๋อมาจากไสครับ
มาไหว้นะเอ้ยพระธาตุพนมแล้วก็ย่างขึ้นไหว้หลวงพ่อพระไสยอยู่หนองคายนะครับแล้วก็วนกลับโคราชครับ
อ๋อแล้วก็วนกลับโคราชนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับก็ เป็นทีมแสวงบุญนะครับ ที่เพิ่นมาจาก โคราชนะครับเนาะ
มา
ขอให้ ซ่องไอ้ป้ายทะเบียนไปเสี่ยงโชคเลยนะครับเด้อนะครับ
ครับ
เพื่อ ได้โชคได้ลาภนำ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ5013นะครับ นี่นะครับ5013เพื่อ อาจจะได้มีโชคมีลาภนำพระอาจารย์นะครับเนาะ
ครับ น้อง น้องบุญมากครับ ครับ
นะครับคณะแสวงบุญจากหนองบุญมากนะครับ เห็นครับสาธุนะครับ